หมุนเงินไม่ทัน ไม่ลำบากเพื่อน สินเชื่อส่วนบุคคล LH Bank Happy Cash ยืมง่ายไม่สิ้นสุดทางเพื่อน
ช่วงนี้ low season ลูกค้าก็ไม่มี ขาดทุนยับเลยไหนจะค่าของ ค่าลูกน้อง ค่าเช่า โอ้ยจะทำยังไงดี ออนอิน
ว้ายชินิงโทรมา
ออนอินเพื่อนรัก
ฮัลโหลแก สบายดีมะ
ไอมาก มันไม่ค่อยสบายอะแกช่วงเนี้ยเอาของเอาแขกเข้าโรงพยาบาลบ่อยอะ แกมีให้ยืมสัก50,000ไหม
โหยน่าสงสารอ่ะ แต่ว่า ไม่มีอ่ะ
แค่นี้นะช่วยกันไม่ได้เหรอ นี่แกจำไม่ได้เหรอ ว่าตอนป.3 เนี่ย ฉันให้แกลอกการบ้านนะไหนจะสปชสรนกพเอาผู้ศึกษาพุทธวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ทุกอย่างอะ
หืม นานมาก ฉันลืมไปแล้ว ไม่นับจ้ะ
น้อยหนึ่งออนอิน แกบังคับให้ฉันใช้วิธีสุดท้ายนะ ฉันจะบอกพี่วิทย์ที่หมดเลย ว่าแกไป modify หน้ามาไหนจะเสริมคางทำดั้งโบท็อก200-300อยู่บนหน้าแก ฉันจะแฉให้หมด แฉให้หมดเปลือก
หืมทำกันขนาดเนี้ยก็เลิกคบกันไปเลย ไอ้เพื่อนแล้วอ๋อฉันฉีดมา400อยู่จ้ะ
ยืมกัน hardcore ขนาดเนี้ยระวังสิ้นสุดทางเพื่อน เลือกใช้สินเชื่อส่วนบุคคล LH Bank Happy Cash ดีกว่า ไม่ต้องมีคนค้ำ ให้วงเงินสูง อนุมัติไว ยืมเพื่อนยาก ยืม LH Bank ง่ายกว่า LH Bank Happy Cash ยืมง่ายไม่สิ้นสุดทางเพื่อน สมัครออนไลน์ง่ายเวอร์ สแกน QR Code หรือสมัครได้ที่ LH Bank ทุกสาขาโทร 1327